Come te può capire chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano.
ไม่รู้อ่ะ
เหนื่อยที่สุด
หนึ่งสอง
อย่ามานะ อยากจะผ่าน
หนึ่งสองสาม
และเหนื่อย
ความดันขึ้น
แพ้เป็นผ่านผ่านเป็นเพชร
สอง
ไข้แตกเลย
จนปะอ้วน
ผ่านแล้วนะ
ผ่านอยู่แล้ว
เพลียเหลือเกิน
สู้ตายครับ สุดยอดครับ
ดีใจค่ะสามคำนะคะวุ่นวายหนอ
สองสาม
น้ำหนักลด
รับรองผ่าน
โล่งใจแล้ว
สบายดี
เกินเกินครูวิเชียรเกินเกินครูวิเชียร
ฉันเหนื่อยมาก
ฝันดีแล้วซึ้งใจมาก
คงบ่ลืม
ผ่านนะคะ
อิขะนาดใช่ไหม
ค่ะ
เลิกนะครับ
ขอสามคำเป็นสองสองค่ะ
ม่วนแตะแตะหายเหนื่อยแล้วหมื่นแท้เราผ่านสักที
หนึ่งสองสาม
สบายมาก
Papà l'americano.
ถุงรถเลย
หนึ่งสองสาม
มันเป๊ะอะไรนะสามคำเหรอ กัดอกเฮ้ย
ขอสามคำเป็นสองสองค่ะ
ใช่เห็นแล่
สู้ตายค่ะ
สองสาม
สบายมาก
สองสาม
กูจะย้าย
สาม
ครูโปรเมอร์
ไอ้อย่างก็
ครูโปรเมอร์
I don't know
ผ่านดีมาก
ดีเด่นเก่งสามค
เน้นเน้นเลยเน้นเน้นเลยเน้นเน้นเลยเด็กน่ารัก
ปลดปรับปรุงเร่งด่วนผลงานเยี่ยม
ำผ่านแน่ๆผ่านแน่ๆผ่านแน่ๆ
ผ่านแน่ๆเหรอลูก
ขอเกรดสี่ Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba.